สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพามาลุยสวนเด้อพี่น้องเด้อครับ บ่ได้มาลุยฟาร์มงัวนะครับ จะพามาลุยสวน สวนหยังครับ สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งนี่นะครับ บ่มีน้ำปลูกแบบใดนะครับ เฮ็ดจั่งใดยอดกล้วยมันจึงจะถอดแตกออกมานะครับ การปลูกกล้วยดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องต้องขยันแต่งใบแต่งหน่อมันนะครับ อย่าให้ลูกมันออกหลายเกินนะครับ เพราะว่ากล้วยนี่ ถ้าเกิดมันออกลูกหลายนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้มันเจริญเติบโตช้าเด้อพี่น้องเด้อ มันถอดยอดยาก เม็ดมันกดนี่ลูกมันนี่นะครับ หวีมันนี่จะบ่อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พี่น้องต้องขยันดูแลสวนกล้วยให้ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฤดูร้อนกล้วยแพงนะครับ นี่ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทองนะครับ การปลูกกล้วยนี่ดีมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดีกว่าปลูกพืชชนิดอื่นนะครับ แต่ว่าพี่น้องต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ระบบน้ำนะครับสำคัญนะครับ ระบบน้ำนี่ใส่น้ำพุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ดีนะครับ น้ำพุ่งนะครับ แบบว่าเฮ็ดให้มันใหญ่ได้นะ หรือน้ำสปริงเกอร์นะครับ ต้องขยันแต่งลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ลูกใดบ่สมบูรณ์แบบนี้ตัดทิ้ง เห็นบ่ครับ นี่ตัดทิ้งนะครับ เอาไว้มันก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ แย่งปุ๋ยแย่งอาหารกันนะครับ นี่เพิ่นขยายปลูกใหม่นะครับ กล้วยน้ำว้าเพิ่นก็ตัดขายนะครับ ปลูกไว้พอได้ใส่ใบมันพี่น้องเอ้ย ใส่ปีกล้วยนะครับ ปีมันเอามาประกอบอาหารนะครับ ปีกล้วยนะครับ มันลีบพี่น้องเอ้ย บ่ครับ น้ำสำคัญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปุ๋ยนะครับ พี่น้องอย่าลืมใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ปุ๋ยขี้งัวหรือว่าเฟืองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามากลบเหง้ามันนะครับ กลบโคนมัน เดี๋ยวบัดทีนี้พี่น้องก็เปิดน้ำสปริงเกอร์นะครับ ใส่นะครับ นี่ใส่สปริงเกอร์จะดีที่สุดนะครับ ผมว่าประหยัดน้ำนะครับ นี่ครับ กล้วยน้ำว้านี่ทนแล้งนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยชอบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ หน้าฝนนี่จะเฮ็ดให้เป็นโรคหลายนะครับ โรคหยัง โรคใบเหลืองนะครับ ชอบใบเหลืองนะครับ ผมจะไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยน้ำว้านะครับ นี่ นี่คือกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เอากล้วยหอมทองเจ้าสุกเด้นี่ มาเอาแม่ เยอะป่ะ ไก่ นี่ กล้วยหอมทองสุกแล้ว นี่กล้วยหอมทองเพิ่นนะครับ สุกแล้ว เจ้าของเพิ่นมาเอา นี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับ มันหัก มันล้ม มันบ่อุดมสมบูรณ์ แบบนี้ มันก็หวานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บ่คือกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าครับ มันหัก ก็มีแต่ลีบนะครับ ถิ่ม นี่ก็คือมันเป็นโรคนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ กล้วย โอ้ นี่มันเป็นโรค มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโรคใบแห้งตายนะครับ ก็ตัดแต่งใบมันเด้อพี่น้อง เอาฟางใส่นี่ครับ เพิ่นเอาฟางใส่กบโคนมัน ใต้โคน ให้มันชุ่มชื้นนะครับ แต่ว่าลูกมันหลายนะครับ ลูกมันหลาย มันบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตัดถิ่มนะครับ ตัดเลยนะครับ เอาไว้ประมาณสองต้นก็พอ สามต้นก็พอนะครับ เพราะว่ามันบ่ตายนะครับ เป็นไง บัดทีนี้พวกลำมันนะครับ ก้านมันก็เอากบใต้โคนมันไว้นะครับ ให้ดินชุ่มชื้น มันมีความชื้น มันก็จะใหญ่ไวนะครับ ก็จะได้กินเร็วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วิธีการปลูกกล้วยนะครับ บ่ยากนะครับ ใครมีฝุ่นขี้ควายขี้งัวเอามาใส่นี่ครับ ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เปลืองเงินซื้อพี่น้องเอ้ยนะครับ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่ เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดนะครับ นี่ไผมีพื้นที่หลายๆ เนาะพี่น้อง เอากล้วยมาปลูก แล้วเอาใจใส่นะครับ ปลูกเทื่อเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลครับ ให้น้ำนะครับ เอาปุ๋ยใส่ ดูแลพวกหญ้านะครับ ตัดแต่งกิ่งมันนะครับ ก็จะออกผลผลิต ก็จะได้ขายนะครับ นี่ครับ สวนกล้วยก็หลายต้นอยู่นะครับ นี่เพิ่นเอาฟางมาใส่นะครับ